เป็นยังไงดีตัง
คุณผู้ชมครับ ปาฏิหาริย์เนี่ยมันมีแค่หนเดียวจริงๆนะครับ
และแล้วนะครับทีมเชียงใหม่ก็นำทีมลำปางไปสองต่อศูนย์เซตแล้วล่ะครับ
โอ๊ยตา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 ยแน่ๆเลยค่ะเล่นยื้อยุดฉุดกระชากขนาดนี้น้ำลายหนูจุงอ่ะเหนียวพอที่จะทำโพสต์ได้แล้วนะคะ
ที่พวกเรา อย่าเกรงกันนักสิ จะไปกลัวแพ้มัน อย่าลืมนะว่าที่พวกเราเข้ามาถึงรอบชิงได้เนี่ยไม่ใช่โชคช่วย
ใช่ แค่สองเซตเอง ฟังครูนะ เซตต่อไปเนี่ยพวกนั้นเนี่ยจะเล่นบล็อกสาม โหน่ง ครูต้องขอแล้วล่ะ ลงให้ครูไหวไหม อะ
ไหวค่ะ
เออ ถ้างั้นโหน่งกับชัยต้องเล่น back attack ให้ได้จะได้ผ่านบล็อกมันนะ เออ
แล้วครูรู้ได้ไงครับว่าพวกมันจะเล่นบล็อกสาม
อ่าครูก็มีแนวร่วมเหมือนกัน อย่าลืมสิทีมเราอะแฟนเยอะ <laughs>
ขอประทานโทษครับคุณผู้ชมครับโอ้โหยอดเยี่ยมดีนะครับตอนนี้ทีมสตรีเหล็กนี่กลับอีกสภาพ top form อีกแล้วครับ
เอาละครับตอนนี้ครับทีมลำปางได้สิทธิ์ในการเสิร์ฟแล้วนะครับต้องมาดูกันว่าจะทำแต้มแรกของเซตตัดสินได้หรือเปล่า
เฮ้ย